สวัสดีครับ พบกับครูโฟอีกครั้งนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับมาวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทัศนศิลป์กันนะครับ เรามาทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์กันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์มีอะไรกันบ้าง ลักษณะรูปแบบของงานทัศนศิลป์นะครับเรามาดูกันนะครับ งานทัศนศิลป์แต่ละประเภทมีลักษณะและรูปแบบที่ต่างกันใช่ไหมครับงานงานทัศนศิลป์แต่ละประเภทมีความแตกต่างนะครับ เช่น งานสองมิติ งานสามมิตินะครับ ก็จะมีความแตกต่างในตัวงานนะครับ ต่อมาครับ งานทัศนศิลป์บางประเภทได้มีการเก็บรวบรวมไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ เห็นไหมครับก็ก็คือเป็นงานของคนสมัยก่อนนะครับ ที่ได้วาดไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็พวกเราคือคนรุ่นหลังก็จะได้เรียนรู้อ่ะงานในสมัยก่อนเช่นอะไรบ้าง นักเรียนเคยไปวัดไหมครับ ตามวัดตามโบสถ์ใช่ไหมครับ ก็จะมีรูปภาพของคนสมัยก่อนใช่ไหมครับอ่ะพวกวัดเก่าๆใช่ไหมครับ วัดที่มีอายุเป็นร้อยปีใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะมีการวาดภาพของคนสมัยก่อนนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่ในช่วงนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าภาพวาดฝาผนังที่วาดในตามวัดก็จะวาดกิจวัตรประจำวันของคนสมัยก่อนนะครับ ต่อมาครับ ศิลปินบางท่านหรือหน่วยงานมีการจัดแสดงงานทัศนศิลป์ที่มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นต่างๆเห็นไหมครับ ท้องถิ่นต่างๆก็จะมีศิลปะเป็นของตัวเองนะครับ ให้ผู้สนใจได้รับชมเพื่อที่จะได้ซาบซึ้งได้รับประโยชน์และเพลิดเพลินกับผลงานต่างๆเห็นไหมครับ ก็ได้เพลิดเพลินกับผลงานต่างๆ ก็คือได้มารับชมความงามของศิลปะของคนสมัยก่อนนะครับเห็นไหมครับ เราก็อาจจะเป็นมารับชมศิลปะของคนในท้องถิ่นนั้นๆได้นะครับ ลักษณะการจัดแสดงงานทัศนศิลป์ที่มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน เพื่อเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้รับชมมีสองรูปแบบดังนี้ เรามาดูกันนะครับว่ามีสองรูปแบบมีอะไรบ้างนะครับ แบบที่หนึ่งการจัดแสดงงานแบบชั่วคราวมาดูกันว่าการจัดแสดงงานแบบชั่วคราวเป็นยังไง โดยจัดแสดงงานนิทรรศการตามสถานที่ต่างๆที่มีระยะเวลาที่กำหนดในการแสดงงานเช่นสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน นักเรียนเคยไหมครับ พวกงานพวกนี้จะอยู่ตามพวกหอศิลป์หรือในห้างนะครับ เห็นไหมในห้างบางทีก็จะมีการจัดนิทรรศการที่เราเคยเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ เห็นไหมก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็นิทรรศการ สินค้าต่างๆใช่ไหมครับ นิทรรศการรูปภาพของชาวบ้านใช่ไหมครับ วิถีชีวิตใช่ไหมครับนิทรรศการพวกวาดรูปวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ อันนี้คืองานนิทรรศการนะครับต่อมาครับ การจัดแสดงงานแบบถาวรการจัดแสดงงานแบบถาวรเช่นพิพิธภัณฑ์ต่างๆใครเคยไปเคยไปพิพิธภัณฑ์บ้างครับพิพิธภัณฑ์เต่าใช่ไหมครับก็จะมีการวาดรูปเต่าพิพิธภัณฑ์เต่าก็จะมีแบบว่าวาดรูปเต่าแล้วก็มีแบบซากของเต่าต่างๆนะครับอันนี้คือพวกพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของนักเรียนนักศึกษาและบุคคลที่สนใจนะครับเห็นไหมพิพิธภัณฑ์ก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับว่าสิ่งที่เราสนใจสมมติว่ายกตัวอย่างพิพิธภัณฑ์เต่านะครับเขาก็จะบอกประเภทของเต่าเผ่าพันธุ์ของเต่า แล้วก็จะมีรูปวาดมีซากเต่ามีงานปั้นเต่าเห็นไหมครับจะมีงานศิลปะเกี่ยวกับเต่ามากมายนะครับในนิทรรศการนั้นๆนะครับ ตัวอย่างการจัดแสดงงานผลงานทัศนศิลป์เห็นไหมครับรูปแรกก็จะเป็นการจัดแสดงงานจิตรกรรมนะครับหรือว่างานสองมิตินะครับนักเรียนเห็นไหมอันนี้จะจัดแสดงที่หอศิลป์กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมลูกก็จะเป็นภาพวาดต่างๆนะครับสวยงามนะครับเห็นไหมภาพวาดก็จะเป็นแบบภาพวิวธรรมชาติใช่ไหมครับวิวในชนบทวิถีชีวิตของคนชนบทใช่ไหมครับ ต่อมาครับเป็นภาพที่เกี่ยวกับเพื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับเยาวชนนะครับเห็นไหมเห็นที่มีเด็กไหมครับอ่าก็จะเป็น ภาพนิทรรศการที่บอกเล่าชีวิตต่างๆที่เกี่ยวกับเยาวชนนะครับเห็นไหมก็จะมีให้เด็กๆไปเล่นได้ไปดูได้นะครับ ต่อมาครับเป็น สะท้อนถึงภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะครับเห็นไหมลูกอ่าก็จะเป็นนิทรรศการสะท้อนถึงภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะครับก็คล้ายๆงานโอท็อปอะครับเห็นไหม ก็จะบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตอุปกรณ์ในการทำมาหากินของเขานะครับเห็นไหมลูกอ่าบางทีงานโอท็อปก็คือการเอามาทำให้เป็นงานศิลปะหรือว่าเป็นการขายได้นะครับอย่างเช่นกระเป๋าใช่ไหมลูกคนสมัยก่อนอาจจะทำเป็นแค่แบบว่าตะกร้าธรรมดาใช่ไหมครับแต่สมัยนี้มีการดัดแปลงให้ดูสวยงามขึ้นใช่ไหมครับเพื่อการค้าขายนะครับอ่า เพื่อความสวยงามเพื่อการค้าขายนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการจัดแสดงงานแบบชั่วคราวนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่านิทรรศการนะครับนะก็จะเป็นการแสดงผลงานศิลปะนะครับอ่างานจิตรกรรมเป็นงานสองมิตินะครับนักเรียนอันนี้คือการจัดแสดงผลงานศิลปะที่เป็นงานสองมิตินะครับ หัวข้อของเขาก็คือการรักษาธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับด้วยตัวรูปแบบของตัวงานก็จะเป็นแบบการรักษาสิ่งแวดล้อมการรักษาธรรมชาตินะครับเห็นไหมจะมีจะก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มีสีเขียวนะครับอ่ามีพวกป่าไม้พวกสัตว์ต่างๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของงานนิทรรศการนะครับงานนิทรรศการก็จะมีหัวข้อในการแสดงงานนะครับ ในตัวอย่างของเราก็คือหัวข้อการรักธรรมชาติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในงานนิทรรศการนี้ก็จะมีผลงานที่เกี่ยวกับธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมก็จะเป็นการรักษาธรรมชาติการดูแลสิ่งแวดล้อมของป่านะครับหรือว่าของของแม่น้ำของสิ่งต่างๆที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ อันนี้คือตัวอย่างของงานการแสดงงานแบบถาวรนะครับ หรือที่เรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ นักเรียนการติดตั้งงานแบบถาวร หรือว่าพิพิธภัณฑ์เห็นไหมครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาเป็นงานพิพิธภัณฑ์เต่านะครับ ใครเคยไปบ้างเอ่ยนักเรียนเคยไปไหมครับ พิพิธภัณฑ์เต่าเห็นไหมครับ ในตัวพิพิธภัณฑ์ก็จะมีหัวข้อใช่ไหมครับสมมุติว่าพิพิธภัณฑ์เต่า เพราะฉะนั้นในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีแต่พวกเต่าพวกสัตว์น้ำต่างๆใช่ไหมครับ เห็นไหมภาพวาดก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับเต่าใช่ไหมครับ ภาพวาดงานฝาผนังเห็นไหมครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวเต่าต่างๆนะครับ วิถีชีวิตของเต่าสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเต่าใช่ไหมครับ การอนุรักษ์เต่าใช่ไหมครับ เห็นไหมในการวาดภาพที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็จะเกี่ยวกับเต่านะครับ ต่อมาครับเป็นงานประติมากรรมนะครับ เห็นไหมรูปร่างอ่าก็จะปั้นเขาจะปั้นจำลองเต่าขึ้นมานะครับ ปั้นเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของเต่านะครับ วิถีชีวิตของเต่านะครับ ว่าการใช้ชีวิตอยู่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะบ่งบอกการใช้ชีวิตของเต่า แล้วก็บ่งบอกสายพันธุ์นะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีอธิบายนะครับ พิพิธภัณฑ์ก็จะอธิบายเรื่องราวของเต่าต่างๆนะครับ แล้วก็จะบอกเล่าความรู้เกี่ยวกับเต่าให้เราเล่าได้รับรู้นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นเต่านะครับนักเรียนพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีเรื่องราวแต่ละพิพิธภัณฑ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาเป็นพิพิธภัณฑ์เต่านะครับ เห็นไหมครับ ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีงานประติมากรรมเห็นไหมนักเรียนเป็นงานสามมิตินะครับ เห็นไหมและที่เป็นเต่าตรงกลางเลยใช่ไหมครับ งานสามมิติสามารถมองเห็นได้รอบด้านนะครับ เห็นไหมเราเดินไปทางไหนเราก็สามารถมองเห็นได้รอบด้านนะครับ แต่ว่างานสองมิตินักเรียนเห็นไหมครับ จะมองเห็นได้แค่ด้านเดียวนะครับ เห็นไหมเราก็จะมองเห็นได้ได้แค่ด้านหน้า ด้านปะทะสายตานะครับ อ่า อันนี้คือตัวอย่างของงานพิพิธภัณฑ์นะครับ คืองานติดตั้งแบบถาวรนะครับ อ่า อันนี้คือเขาไม่รื้อออกนะครับ นักเรียนเขาจะอยู่แบบถาวร จะต่างกับงานติดตั้งแบบชั่วคราว เพราะว่างานติดตั้งแบบชั่วคราวก็จะอยู่ประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ งานศิลปะคือชิ้นงานหรือผลงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ตั้งใจการสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อสื่อสาร หรือสื่ออารมณ์ในรูปแบบต่างๆนะครับ เช่น การเขียน การแสดง การวาดภาพ การแกะสลักนะครับ งานจักสานนะครับ การปั้น การหล่อ แล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ อันนี้คือตัวงานของศิลปะนะครับ ก็คือผู้สร้างสรรค์ก็ต้องการแสดงถ่ายทอดออกมา จะมีรูปแบบต่างๆนะครับ เช่นงานเขียน การจัดแสดง การจัดแสดงก็คือการรำต่างๆนะครับ การวาดภาพใช่ไหมครับ งานแกะสลักใช่ไหมครับ ต่อมาครับ วัฒนธรรม วัฒนธรรมคืออะไร เรามาดูกันนะครับ สิ่งที่สิ่งที่ทำสืบต่อกันมา มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ มีรูปแบบ มีความเชื่อ แต่ละท้องที่ก็จะมีความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับ เป็นของตนเอง เช่น วัฒนธรรมการรับประทานอาหารเห็นไหมครับแต่ละที่ รับประทานอาหารก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับของฝรั่งกับของบ้านเราก็วิธีการรับประทานอาหารก็ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมลูกต่อมาครับ การแต่งกายใช่ไหมครับ การแต่งกาย เครื่องมือ เครื่องใช้ ที่แสดงให้เห็นชัดเจนคือศิลปะต่างๆนะครับ ของท้องถิ่นหรือชุมชนนั้นๆนะครับ เห็นไหมลูก ศิลปะต่างๆที่ไม่เหมือนกันคือ เห็นไหมศิลปะภาคเหนือก็ไม่เหมือนกับภาคกลางใช่ไหมครับ ภาคกลางก็ไม่เหมือนภาคใต้ใช่ไหมครับ ภาคใต้ก็ไม่เหมือนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับศิลปะต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละภูมิภาคครับ อันนี้คือตัวอย่างรูปแบบของงานเขียนนะครับสิ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆตามวัดใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ตามวัดเขาก็จะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับเพราะประเทศไทยของเราเป็นเมืองพุทธใช่ไหม แล้วก็ศาสนาพุทธได้อิทธิพลมาจากอินเดียนะครับ ได้อิทธิพลมาจากอินเดียนะครับลูก ส่วนใหญ่ตามวัดก็จะเขียนบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาต่างๆนะครับ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับวิถีชีวิตของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นใช่ไหมครับ เรื่องราวชาดกต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือภาพวาดตามวัดนะครับ ที่เราเคยเห็นใช่ไหมลูก สีที่เขาใช้คือสีฝุ่นนะครับ สีฝุ่นนะครับ ส่วนใหญ่งานพวกนี้ก็จะเป็นโทนเย็นเป็นหลักนะครับ โทนเย็นเป็นหลักนะลูกนะเขาจะใช้สีโทนเย็นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวองค์ประกอบของงานเห็นไหมครับลูกจะเป็นโทนร้อนใช่ไหมครับ อย่างเช่นจีวรพระใช่ไหมลูกเป็นสีส้มใช่ไหมครับ สีส้มสีเหลืองนะครับ อันนี้คือสีโทนร้อนนะครับ ซึ่งถ้าสีโทนร้อนอยู่ในที่ที่เป็นโทนเย็นใช่ไหมลูกแล้วก็จะเกิดจุดเด่นนะครับ เห็นไหมลูกตัวภาพก็จะเด่นขึ้นมาใช่ไหม เป็นตัวพระเอกของงานนะครับ พวกพระต่างๆนะครับ สีโทนร้อนต่างๆนะครับ จะเป็นตัวเด่นของงานนะครับอ่าแล้วก็พวกสีโทนเย็นก็จะเป็นภาพรวมหรือว่า background นะครับ เห็นไหมลูกอ่าอันนี้คือตัวอย่างของการเขียนนะลูกนะภาพเขียนนะครับ เห็นไหมอันนี้ของคือของคนโบราณที่เราเห็นได้ง่ายนะครับ ก็คือการวาดภาพฝาผนังนะครับ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่วัดนะครับอ่า โอเคครับ ภาพวาดฝาผนังนอกจากจะวาดภาพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้ว ยังมีเรื่องราวชาดกต่างๆนะครับ แล้วก็วรรณคดีต่างๆใช่ไหมครับอ่า วรรณคดีต่างๆที่เราเห็นได้ชัดคือเรื่องรามเกียรติ์นะครับ เห็นไหมก็จะอยู่ตามวัดต่างๆนะครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ใช่ไหมครับอ่าไปสู้รบกันใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแต่ละตอนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือการบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวในวรรณคดีต่างๆนะครับอ่า วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ก็ได้อิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนะครับอ่ารามเกียรติ์ได้อิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนะลูกนะเห็นไหมลูกอ่าหนุมานเห็นไหมครับ ตัวภาพ แต่ว่าศิลปะของเราก็จะเป็นลายไทยใช่ไหมครับเห็นไหม ลายไทยอ่าเอกลักษณ์วิธีการวาดก็ไม่เหมือนกับของอินเดียนะครับลูกเห็นไหมอ่าวิธีการวาดวิถีวิถีชีวิตก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่าสไตล์การวาดศิลปะก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่าคนสมัยก่อนเขาใช้สีฝุ่นในการเพ้นรูปนะลูกนะสีฝุ่นในการเขียนนะครับเพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีสีอะคริลิกหรือว่าสีน้ำมันหรือว่าสีโปสเตอร์นะครับส่วนที่เขาใช้ได้ก็คือสีฝุ่นในการเขียนงานนะครับลูกนะสีฝุ่นก็คือการหาแร่ธาตุจากธรรมชาติมาบดให้เป็นฝุ่นนะลูกนะใช้กระบวนการในการผสมของสมัยก่อนนะครับคือการนำสีจากธรรมชาตินะครับต่างๆนะลูกนะสีลาต่างๆมาบดทำสีนะครับ อันนี้คือตัวงานเกี่ยวกับวรรณคดีนะครับวรรณกรรมต่างๆนะครับ โอเคครับ ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังของคนสมัยก่อนนะครับนอกจากจะวาดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วก็วรรณคดีแล้วยังวาดเกี่ยวกับวิถีชีวิตการดำรงชีวิตในสมัยก่อนนะครับเห็นไหมลูกอ่าว่าวิถีชีวิตการดำรงชีวิตในสมัยก่อนของเขาเป็นไงเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้คนรุ่นหลังได้รับรู้นะครับว่าการดำรงชีวิตของคนสมัยนั้นเป็นยังไงนะครับอ่าบางทีก็จะผ่านจากการบอกเล่านะลูกนะผ่านบอกเล่าปากต่อปากนะลูกนะแต่กว่าจะมาถึงยุคเราใช่ไหมครับอ่าเรื่องราวก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีภาพประกอบเรื่องราวครับลูกตามภาพวาดตามวัดเพราะว่าวัดแต่ละวัดก็จะมีการอยู่ของวัดมาเป็นร้อยปีบางวัดก็อยู่มาเป็นร้อยปีใช่ไหมครับอ่า บางวัดก็อยู่มาเป็นแปดสิบปีเจ็ดสิบปีใช่ไหมลูกเห็นไหมแต่ละวัดก็จะมีอายุที่ยืนยาวนะลูกนะแล้วก็ภาพวาดต่างๆเห็นไหมลูกก็จะบอกเล่าเรื่องราวของคนสมัยนั้นนะลูกนะ ว่ามีเป็นยังไงลูกนะวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของเขาเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหมลูกแต่ละภาพก็จะบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตนะครับส่วนใหญ่งานศิลปะเช่นงานจิตรกรรมก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตได้ใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากการบอกเล่าโดยคำพูดเป็นบอกเล่าทางภาพนะครับอันนี้คือตัวอย่างของงานศิลปะนะครับแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆก็มีอยู่ในตัวงานแล้วใช่ไหมครับเช่นประเพณีต่างๆนะครับวิธีวิถีชีวิตในการดำรงชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็คือวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็จะอยู่ในเนื้องานของงานศิลปะนะครับหรือว่างานจิตรกรรมชิ้นนี้นะลูกนะเห็นไหม ตัวงานก็จะมีความสวยงามมากนะครับพวกวาดภาพวาดฝาผนังโบสถ์สมัยก่อนก็จะทำจากสีฝุ่นนะครับเป็นงานสีฝุ่นนะครับนักเรียนก็จะดูสวยงามนะครับเห็นไหมลูก เขาก็เขียนบอกเล่าเรื่องราวของคนสมัยก่อนนะว่าร้องรำทำเพลงใช่ไหมครับอ่าแต่สมัยนี้ก็ไม่มีแบบนี้แล้วใช่ไหมลูกหรือว่าอาจจะยังมีอยู่ก็ได้นะครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของศิลปะงานปั้นนะครับหรือว่างานประติมากรรมนะครับงานปั้นหรืองานประติมากรรมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นงานประติมากรรมที่เราเห็นบ่อยนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับเช่นวัดโรงเรียนใช่ไหมครับสถานที่สำคัญต่างๆนะครับเพราะว่าสถานที่สำคัญต่างๆก็จะมีพระประจำสถานที่ใช่ไหมครับอย่างเช่นโรงเรียนเราก็มีพระประจำโรงเรียนใช่ไหมครับ คนสมัยก่อนเขาจะปั้นพระจากปูนเปลือยนะครับเขาจะปั้นพระจากปูนนะลูกนะเห็นไหมลูกรูปแรกก็จะเป็นการปั้นพระจากปูนนะครับอ่าหรือว่าการหล่อพระจาก จากหินจากปูนต่างๆนะลูกนะอ่า แล้วก็มีการแปะทองใช่ไหมครับการแปะทองอ่าหรือว่าสมัยนี้ก็จะมีการทาสีทองนะครับแต่คนสมัยก่อนอาจจะมีการแกะสลักหินแกะสลักดินแกะสลักปูนนะครับให้เป็นรูปพระนะลูกนะอ่า แต่สมัยนี้ลูกสมัยนี้มีการพัฒนาขึ้นแล้วครับไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะขึ้นรูปด้วยดินเหนียวใช่ไหมครับเห็นไหมมีรูปดินเหนียวนะครับปั้นพระด้วยดินเหนียวใช่ไหมลูกแล้วก็ทำแม่พิมพ์โดยการใช้ยางลูกนะใช้ยางซิลิโคนนะลูกนะในการทำแม่พิมพ์ ในการทำแม่พิมพ์แล้วค่อยหล่อเรซินเข้าไปนะครับเห็นไหมลูกตัวอย่างเห็นไหมครับที่เป็นสีขาวๆแล้วลูกเห็นไหมที่มีตัวแม่พิมพ์ซิลิโคนนะลูกนะแล้วก็จะเป็นพระเห็นไหมลูกเห็นไหม อันนี้ทำไมถึงแม่พิมพ์ถึงถึงดีกว่างานปั้นมือปั้นปูนสดยังไงก็คือการปั้นปูนสดสามารถปั้นได้แค่องค์เดียวใช่ไหมครับอ่าจะมีแค่องค์เดียวเลยใช่ไหมลูกจะไม่สามารถสร้างต่อได้เพราะว่าผู้ปั้นก็จะปั้นเสร็จแค่องค์เดียวใช่ไหมครับแต่ว่าการปั้นแล้วทำแม่พิมพ์ไว้นะลูกนะสามารถทำได้หลายองค์นะครับเพราะว่าทำองค์แรกเสร็จใช่ไหมครับเก็บแม่พิมพ์ไว้นะลูกนะแล้วก็ทำการหล่อใหม่ได้เรื่อยๆนะครับถ้ามีแม่พิมพ์ก็สามารถหล่อพระใหม่ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหมือนว่าเราจดบันทึกงานปั้นของเราชิ้นนี้ไว้แล้วก็คือเซฟงานชิ้นนี้ไว้แล้วว่าเรามีแม่พิมพ์เราก็สามารถหล่อใหม่ได้จะต่างกับงานปั้นสดนะครับงานปั้นสดก็คือมีแค่ชิ้นเดียวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมีแค่ชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นนะลูกนะอ่าเขาจะปั้นแค่ชิ้นเดียวนะครับอ่าอันนี้คือศิลปะต่างกันนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาจะไม่มีแม่พิมพ์ยังไม่มีการผสมยางซิลิโคนใช่ไหมครับอ่าเขาก็จะแค่ปั้นพระขึ้นมาได้ทีละองค์ทีละองค์ใช่ไหมครับแต่สมัยนี้สามารถหล่อพระได้หลายๆองค์นะครับเพราะว่ามีแม่พิมพ์ในการทำงานนะครับ ความต่างระหว่างสองยุคใช่ไหมครับยุคเก่าก็สามารถจะสามารถสร้างได้ทีละองค์ทีละองค์แต่ละองค์ก็ไม่มีความเหมือนกันนะครับต่อให้ก๊อปปี้กันมากเท่าไหร่ก็จะก็จะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าต่อให้เป็นคนคนปั้นคนคนเดียวกันก็มาปั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าการใช้แม่พิมพ์ยังไงก็เหมือนกันครับเพราะว่าหล่อมาจากแม่พิมพ์เดียวกันใช่ไหมครับ เห็นไหมลูกจะหล่อกี่อันก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับลูก ครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียนครับอ่าบ๊ายบายเจอกันนะครับลูก